เล่าก่อนนอนเสนอเรื่องเอาน้ำลูบท้อง ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนกำพร้าพ่อ พ่อตายมานานแล้ว ยังเหลือแต่แม่ ชายผู้นี้มีฐานะพอมีพอกิน เขาเป็นคนที่กินจุอยู่สักหน่อย กินอาหารแต่ละมื้อก็มากกว่าคนธรรมดาในราวสองเท่า นิสัยอันนี้คงทำความเดือดร้อนแก่เขามาก เวลาที่จะไปไหนเขาจึงไม่ค่อยกินอาหารนอกบ้าน เพราะเกรงว่าคนอื่นจะเอาไปนินทา อยู่มาวันหนึ่งเขามีความจำเป็นจะต้องไปอยู่บ้านคู่หมั้น ซึ่งพ่อแม่ก็ได้ตกลงหมั้นกันตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่ และจะต้องค้างอยู่ที่นั่นสามวัน ชายหนุ่มกลุ้มใจมาก เพราะการที่จะไปค้างบ้านเขาก็จำเป็นจะต้องกินข้าวที่บ้านเขาด้วย ชายหนุ่มคิดว่าคราวนี้เราเห็นจะถึงแก่ความอับอายแน่ เมื่อจนปัญญาเช่นนี้ จึงเข้าไปปรึกษากับแม่ว่าจะทำอย่างไรดี แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ย เรื่องเล็กน้อยเท่านี้ เราพักอยู่กับเขาสามวันเท่านั้น เวลาเรากินข้าวกับเขา ก็กินแต่น้อย พอเป็นพิธี พอเราหิวก็ใช้วิธีเอาน้ำลูบท้องไว้ก่อนก็ได้ ชายหนุ่มได้ยินแม่ว่าดังนั้นก็ค่อยคลายความกังวล และคิดว่าตนคงจะไม่อับอายขายหน้าคู่หมั้นเป็นแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มก็เดินทางไปยังบ้านคู่หมั้น เมื่อไปถึงเป็นเวลาบ่ายมากแล้ว ทางฝ่ายคู่หมั้นก็ต้อนรับขับสู้อย่างดี และจัดแจงให้ชายหนุ่มไปอาบน้ำอาบท่า พักผ่อนให้หายเหนื่อยเสียก่อน และบอกกับชายหนุ่มให้รับประทานอาหารเย็นพร้อมกัน ชายหนุ่มก็ได้แต่ตอบรับไปอย่างนั้นเอง แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ เพราะขณะนั้นตัวกำลังหิวข้าวเต็มทีแล้ว และเมื่อถึงเวลากินก็คงกินได้ไม่เต็มที่ เพราะเกรงว่าคู่หมั้นเขารู้จะรู้นิสัยกินจุของตน เขาก็นั่งกลุ้มใจอยู่ถึงเวลาอาหารเย็น เมื่อฝ่ายคู่หมั้นเชิญเขาก็ทำท่าอิดออด บอกว่ายังไม่ค่อยหิว แต่เมื่อถูกคะยั้นคะยอหนักเข้าไปอีก ก็ร่วมรับประทานอาหารด้วย อาหารเย็นวันนั้น ชายหนุ่มรู้สึกว่าน้ำลายไหล ด้วยความหิว แต่พอนึกขึ้นมาได้ว่าตนจะกินอิ่มทีไม่ได้ก็ท้อใจนัก ในที่สุดก็กินเข้าไปเล็กน้อยแล้วก็จำใจอิ่ม ทางฝ่ายคู่หมั้นก็ตัดพ้อว่าอาหารไม่ถูกปากเลยคะ จึงรับประทานได้น้อยเหลือเกิน ชายหนุ่มทำท่าอย่างบอกไม่ถูกและตอบอย่างอ้อมแอมว่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ผมเป็นคนรับประทานน้อยเช่นนี้เอง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองหรือคะ ดิฉันก็ไม่ทราบ หญิงสาวพาซื่อพูดต่อไป และต่างก็สนทนากันต่อไปจนกระทั่งมืด ชายหนุ่มจึงแยกไปนอน พอเข้านอนชายหนุ่มก็กลุ้มใจอีก พอรู้สึกหิวเป็นกำลัง ท้องก็ร้องจ๊อกจ๊อก เพราะเมื่อตอนเย็นกินไม่อิ่ม และกินน้อยกว่าปกติ จึงนอนพลิกตัวกระสับกระส่ายไปมาบนที่นอน แต่แล้วก็นึกถึงคำของแม่ขึ้นได้ว่า เวลาหิวถ้าหิวให้เอาน้ำไปลูบที่ท้อง เขาจึงรีบเดินเข้าไปในห้องน้ำ เอาน้ำในตุ่มลูบท้องด้วยความซื่อ ไม่ได้คิดแม้แต่น้อยว่าแม่บอกเป็นปริศนา เขานั่งเอาน้ำลูบท้องอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่ได้ผลอย่างไร จึงกลับไปนอนกลุ้มใจต่อไปอีก ในที่สุดก็ตัดสินใจว่า รอให้คนเขานอนหลับกันก่อน แล้วตัวจะย่องเข้าไปในครัว หาอาหารที่เขากินอิ่มแล้ว ที่เขาเก็บไว้แล้ว คงไม่มีใครรู้ คิดได้อย่างนั้น กำลังใจก็ค่อยดีขึ้นหน่อย เขานอนรออยู่ด้วยความกระวนกระวาย ดึกสงัดคืนนั้น ชายหนุ่มก็ค่อยๆย่องเข้ามาจากห้องนอนเมื่อมองหน้ามองหลังอย่างแน่ใจ ก็ค่อยๆย่องผ่านไปยังห้องครัว แต่พอเข้าไปถึงห้องครัว เขาก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตก พอในห้องครัวนั้นมืดมิด เหมือนอยู่ในถ้ำ เขาค่อยๆเอามือคลำไปตามฝาห้อง ในที่สุดก็พบตู้กับข้าว ค่อยๆเอามือล้วงเข้าไปในตู้ คว้าไปอยู่ครู่หนึ่งก็พบกับไข่ไก่ฟองหนึ่ง พอเอามือล้วงออกมาก็บังเอิญเจ้ากรรมเท้าเกิดไปเตะเอาถังเปล่าๆเข้า เสียงดังโครมคราม ชายหนุ่มเห็นไม่ได้จึงรีบออกจากครัวอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจกลัว คิดว่าเขาจะจับได้ว่าเป็นขโมยมาขโมยของกิน จึงเอาไข่ยัดเข้าไปในปาก แล้วกลับเข้าไปนอนท่าเดิม เหมือนหลับอยู่ ฝ่ายพ่อแม่และพี่น้องของคู่หมั้น เมื่อได้ยินเสียงโครมครามเช่นนั้นก็ตกใจตื่นขึ้น พากันวิ่งเข้าไปอยู่ในครัวเห็นถังน้ำล้ม และประตูตู้เปิดอยู่ก็คิดว่าขโมยขึ้นบ้าน จึงออกมาตรวจดูรอบๆบ้าน ก็ไม่พบอะไร แต่แล้วคู่หมั้นของชายหนุ่มก็สงสัย เพราะว่าทำไมเสียงโครมครามทำให้คนตกใจตื่นหมด แต่ทำไมคู่หมั้นของเธอจึงไม่ตื่น เธอรู้สึกแปลกใจมาก เกรงว่าคนร้ายจะทำอันตรายเอาก็เป็นได้ จึงพาพ่อแม่พี่น้องไปดูห้องนอนของชายหนุ่ม เมื่อไปถึงก็เห็นชายหนุ่มกำลังนอนคลุมโปงอยู่ จึงดึงผ้าห่มออก จึงเห็นเขานอนนิ่งอยู่ เฉยทำตาปิบๆ เห็นแก้มบวมปูดออกมาจึงถามดูว่า คุณเป็นอะไรไป ชายหนุ่มไม่ตอบได้แต่สั่นหน้าไปมา หญิงสาวถามต่อไปว่า คุณเป็นฝีหรือ แก้มปูดเชียว ชายหนุ่มสั่นสั่นหน้าไปมาไม่พูดอีก หญิงสาวนึกในใจว่าชายหนุ่มคงเป็นมาก จนถึงกับพูดไม่ได้ จึงเอามือลูบแก้มที่ปูดออกมา ชายหนุ่มสะดุ้ง รีบเบนหน้าหลบมือ กลัวว่านางจะรู้ความจริง แต่นางกลับเข้าใจผิดคิดว่าชายหนุ่มเจ็บมากจนทนไม่ไหว เธอรู้สึกสงสารมาก จึงปรึกษาพ่อกับแม่ ให้ตามหมอมาผ่าเอาฝีออก เมื่อหมอมาถึงก็ถามอาการของชายหนุ่ม ชายหนุ่มก็ไม่ยอมตอบได้แต่สั่นหน้าไปมาพยักหน้าบ้าง ในที่สุดหมอเห็นไม่ได้การ จึงตกลงใจผ่า ชายหนุ่มได้ยินหมอพูดเช่นนั้นก็พยายามสั่นหน้าไม่ยอมให้หมอผ่า หมอจึงให้คนช่วยกันจับแล้วจัดการผ่าทันที หมอมีดของหมอกระทบเข้าไปในปาก ไข่ก็ละก็ไหลออกมาจากปนกับเลือด ทำให้ดูเหมือนว่ามีทั้งเลือดและหนอง หมอจึงเอาสำลีจัดการเย็บให้ และบอกว่าอีกไม่กี่วันก็หาย เพราะฝียุบแล้ว ชายหนุ่มได้รับความเจ็บปวดมากจนน้ำตาไหล โกรธตัวเองเป็นที่สุด นึกในใจว่าตัวเรานี้ซวยเหลือเกิน พรุ่งนี้เห็นต้องกลับบ้านเสียที ไม่อยู่อีกแล้ว แต่งงานแต่งการก็ไม่เอาทั้งนั้นแหละ ขืนอยู่ต่อไปถ้าเขารู้ความจริงเข้า ก็ขายหน้าเขาแน่ เมื่อหมอกลับไป ทางฝ่ายคู่หมั้นก็พากันไปนอน ส่วนฝ่ายหนุ่มก็อยู่ทางนี้ก็คงคายเปลือกไข่ และขว้างทิ้งออกมาด้วยความโมโหสุดขีด คืนนั้นเขานอนระบมเจ็บแผลแทบแย่ พอรุ่งเช้าเขาก็ลาคู่หมั้นกลับ ถึงแม้ว่านางจะหน่วงเหนี่ยวเอาไว้อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ยอมกลับบ้านท่าเดียว เขาก็จะไม่ยอมจะกลับบ้านท่าเดียว ในที่สุดนางก็ไม่สามารถห้ามเขาได้ ชายหนุ่มออกเดินทางจากบ้านคู่หมั้นกลับไปบ้านด้วยความโล่งใจ และปฏิญาณว่าชาตินี้จะขออยู่เป็นโสด ไม่ยอมแต่งงานกับใครอีกแล้ว เข็ดจนตาย